สวัสดีครับ ดีจริงๆที่มี V-Cross ชื่อนี้เป็นอีกชื่อหนึ่งที่เราอยากจะได้ยินกันในทุกปี ในทุกสัปดาห์ ในทุกอาทิตย์และในทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออันอยู่ตอนนี้ รบกวนฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เดือนนี้ก็เดือน แปด แล้ว อันว่าก่อนสิ้นปีนี้อันอยากจะได้ถึงประมาณ หนึ่งแสน sub ยังไงก็ฝากรบกวนกรุณาช่วยกด subscribe กับมันนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับพวกเราด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ISUZU DMAX สามจุดศูนย์ ตัว Z เป็นแคปตัวสูงเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ หรือว่าเป็นตัว V-Cross อย่างนั้นได้มีการบอกไปในช่วงข้างต้นว่าดีจริงๆที่มี V-Cross นะครับ มันเป็นรถอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ สำหรับอย่างในกรณีที่เราอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเชิงเกษตรกร เพราะว่ามันอาจจะต้องมีการเข้าไร่เข้าสวนถูกต้องไหมฮะ หรือไม่ได้อาจจำเป็นที่ต้องขนาดนั้นตรงตัวครับ เราก็ใช้งานในชีวิตประจำวันปกติของเราทั่วไปอย่างแบบนี้ก็ได้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าถ้าเกิดอย่างหารถอยู่สักคันหนึ่งแคปเกียร์ธรรมดาขับสี่แบบนี้ไม่เป็นทางเลือกเยอะหรอก ไม่จริงหรอกครับ อาจจะมีคนชอบในส่วนหนึ่งและอาจจะมีคนไม่ได้หาในส่วนหนึ่งหรือพี่ๆที่กำลังดูคลิปนี้เราสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลินได้นะ เราสามารถดูเพื่อรับความอรรถรสได้ เราสามารถดูข้อมูลหลายๆอย่างได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นปี สิบเก้า สีเทาดำเดิมจากโรงงานนะครับ รถเราคัดมาเนี่ยคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วนะครับ มันบอกเป็นประโยคอย่างเดียวอาจจะไม่ค่อยได้น่าเชื่อถือเท่าไหร่ เพราะนั้นสามารถมาทดลองขับรถที่ร้านได้นะครับในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั้น รับประกันการันตีใช้งานได้ตามปกติจริงๆนะครับ สมมุติว่ารถที่อยู่ในร้านเราและยังไม่ได้มีการที่จะส่งมอบถึงคนที่เป็นเจ้าของใหม่ พอเวลาบางทีอันได้มีการเอาคลิปมา อ่ารถมาถ่ายคลิป หรือว่าเอารถมาถ่ายรูปนะครับ หรือว่าอย่างในปกติเราไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเราก็จะมีการขับอยู่ในร้าน เพื่อว่าตรงนี้เราจะได้เล่นเป็นตัวระบบขับสี่ด้วย คือมันเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเรามีอะไรติดตัวสักอย่างและเราไม่ได้ใช้เหมือนกับปากกา ถ้าเกิดอย่างปากกาเราไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะไม่มีหมึกที่จะมาหล่อลื่นตรงหัวถูกต้องใช่ไหมฮะมันต้องใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับเพราะนั้นอย่างตรงนี้เราก็จะมีการเข้าเป็นตัวระบบขับสี่อยู่ตลอดอยู่แล้ว อันนี้มั่นใจได้เลย แล้วก็อย่างมือสองเนี่ยอันนี้คือหลายคนกลัวจริงๆนะครับแล้วก็หลายคนกังวลจริงๆว่าสำหรับอย่างมือสองเนี่ยตัวรถขับสี่มันจะใช้งานไม่ได้ตามปกติเหมือนที่เราตั้งเป้าไว้ แต่จริงๆก็คือมันไม่ใช่ นี่คือรายละเอียดที่อ่อนน้อมนะครับ แล้วก็เป็นรายละเอียดที่ชัดแจ้งว่าเราสามารถซื้อรถขับสี่สักรุ่นหนึ่งแต่ควรที่จะไปเล็งเห็นที่ไหนดีที่สุดนั่นคือที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉม สิบแปด สิบเก้า แล้ว ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็ daylight ตัดหมอกเป็นหลอดไส้แบบธรรมดานะครับ แล้วก็ สามพัน ตัวนี้มันจะเป็นในรหัสเดิมอยู่ครับ นั่นคือ สี่ เจ เจ สาม นะฮะตัวเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า speed นะครับแล้วก็ตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็น part time นะฮะ part time ถ้าเกิดพูดกันแบบอย่างตรงตัวเอาภาษาที่เราเข้าใจง่ายนั่นคือมันจะเป็นบางเวลาเพราะนั้นเนี่ยมันจะใช้ได้ทั้ง on road แล้วก็ตัว off road ตรงนี้คือบางเวลาความหมายของมันคือจะเป็นแบบนี้ในบางครั้งเราอาจจะมีการใช้ขับสี่ในช่วงหน้าฝนตกอย่างแบบนี้ก็ได้หรือบางครั้งถ้าเกิดไม่ได้มีฝนตกถนนแห้งเราก็เปลี่ยนเป็นตัวขับสองปกติก็ได้เหมือนกันนะฮะ อีซูเนี่ยมันดีอย่าง หนึ่งนั่นคือการดูแลรักษา service การ maintenance เนี่ยมันง่ายนะครับแล้วก็สำหรับอย่างในประเทศเราทั่วประเทศเนี่ยมันจะมีอะไหล่ขายอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วครับ อันนี้คือมันเข้าใจกันได้เลยศูนย์บริการบางคนอยากได้ความมั่นใจหรือว่าอาจจะมีการซีเรียสนิดนึงเข้าศูนย์ยาวๆอย่างเดียวเลยก็มีหรือว่าบางคนอาจจะเจอช่างที่เขามีความชำนาญในการทำอีซูก็มีหรือถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเป็นช่างมือใหม่นะครับอย่างเราเอารถไปทำกับช่างมือใหม่เนี่ยเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับเขาใส่ถูกให้เราอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าอย่าง Isuzu เนี่ย pattern ตัวรถคือมันจะเป็นแค่ตัวรถกระบะอย่างเดียวมันไม่เหมือนกับโตโยต้าซึ่งโตโยต้ามันอาจจะมีรถกงรถเก๋งน็อตเบอร์นี้น็อตล้อเบอร์นี้นะครับตัวกล่อง เอ บี เอส กล่องฟิวส์แล้วก็อันได้มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะครับแล้วก็กรองอากาศเปลี่ยนใหม่ให้แล้วเรียบร้อยรถไม่มีการไล่ข้างท่อเดิมเทอร์โบเดิม wastegate เดิมนะครับแล้วก็ไม่มี remap ไม่มีอุด อี จี อาร์ ทุกอย่างก็คือเป็น standard นะฮะหรือว่า Origins นะฮะของป้ายแดงแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ได้มีการมาผลิตแล้วสำหรับตัวโฉมหน้าอย่างแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเปรียบเทียบกับการออกห้างป้ายแดงของเราถูกกว่าเยอะมาก เยอะมากนะครับ สามแสน สี่แสน กว่าและอีกอย่างหนึ่งคือตัวจุดประเด็นสำคัญไม่ต้องใช้เงินออกรถตัวนี้มันจะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ หกแสน กว่าซึ่งสำหรับตัวรถกระบะตัวสูงไม่ว่าจะเป็นขับสองขับสี่ cab หรือว่าสี่ประตูถ้าเกิดพอเป็นตัวสูงปุ๊บยอดจัดไฟแนนซ์มันจะได้เยอะกว่าตัวเตี้ยนะครับเพราะนั้นอันนี้เราหายกังวลได้เลยที่เหลือเนี่ยอย่างสมมุติว่าไม่มีเครดิตมันก็อาจจะ up จัดได้เต็มก็ได้มันต้องดูกันแบบนี้นะครับส่วนตัวล้อเนี่ยมีการเบิกให้ใหม่สี่วงนะเป็นแม็กออฟโรดลายลูกโม่ แล้วก็ยางจะเป็นดีเซนตินะครับตัวนี้จะเป็นซีรีส์ all terrain แม็กใหม่สี่วงยางใหม่สี่เส้นแถมฟรีไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวและก็ไม่มีการเอาไปบวกเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะช่วงล่างโช้คลูกหมากปีกนกบนปีกนกล่างทุกอย่างเดิมทั้งหมดเหมือนกันนะครับแล้วก็ภาษีพรบ เราต่อให้เป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเรียบร้อยฟิล์มตรงนี้มีการติดใหม่ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราลองดูแล้วฟิล์มเบอร์นี้ไม่ชอบเปลี่ยนเป็นตัวเบอร์อื่นได้คิ้วกันศาสตร์อันติดใหม่ให้แล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ระบบไฟทุกอย่างไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างไฟเบรกไฟท้าย ติดหมดทุกดวงนะฮะโลโก้ V-Cross บันไดด้านข้างนะครับมีมาให้ครบคราวนี้ผมจะให้ดูตัวออปชันนิดหนึ่งสำหรับ cab ตัวสูงเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นคือจะเป็นเกรดตัว Z นะครับเป็นเกรดตัว Z แค่นั้นเลยไม่มีตัวที่นอกเหนือจากนี้แล้วถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าขึ้นคำว่า Z Active ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสี่ประตูนะครับมันก็จะมีแบ่งว่า Z Active ดี วี ดี Z Active Navigator อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปส่วนตัวนี้เนี่ยตัว Z เนี่ยติดรถมาก็จะมีเป็นจอทัชสกรีนมาให้เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับแต่ Navigator ยังไม่มีแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกพวงมาลัยใส่ multifunction มานิดนึงแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแล้วก็ตัวปรับขับสี่เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าใช้งานง่ายครับพอเวลาอย่างสมมุติเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากขับสองไปเป็นขับสี่เนี่ยโดยที่ตัวรถยังไม่มีการหยุดนิ่งมันสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะฮะโดยที่ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งมันจะมีการจำจำกัดความเร็วมาอยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณนี้นะฮะแล้วก็สติกเกอร์ด้านท้ายนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีการแกะนะให้อยู่ในตำแหน่งเดิมแต่ความสวยงามเนี่ยเก็บรายละเอียดความสวยงามทุกอย่างทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคัดทรงคัดซีไม่มีขึ้นสนิมนะฮะรถใหม่มากแล้วก็การใช้งานมันน้อยด้วยนะครับสองพันสิบเก้าคราวนี้เนี่ยมันจะใส่เพิ่มอีกตัวก็คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังโลโก้ด้านท้ายอยู่ครบนะฮะมือเปิดฝาท้ายโครเมียมไฟท้ายตัวท็อปนะครับไฟเบรก แอล อี ดี กันชนท้ายก็มีใส่มาให้แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงหัวเก๋งแม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของเดิมนะครับไอตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราดูแล้วปี สองพันสิบเก้า อย่างแบบนี้หรือว่ารถอย่าง ISUZU เนี่ยป้ายแดงเนี่ย เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับคือแม็กไลเนอร์เขาจะมีให้เราเลือกนะอย่างในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ได้มีการสืบสอบถามมาเขาจะมีการตัดตัดแม็กไลเนอร์ให้ด้วยสำหรับป้ายแดงอะนะตัดแม็กไลเนอร์ก็คือมันจะกินเฉพาะตัวด้านในอย่างเดียวมันจะไม่มีเป็นตัวครอบด้านนอกอย่างแบบนี้นะครับลองดูดิฮะตัวรถรอบคันสวยมากนะครับและสีเนี่ยคือมันดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย ปงเปื้อนนิดๆหน่อยๆอาจจะมีการลุยนิดๆหน่อยๆหรือว่าอย่างในช่วงหน้าฝนตกบ่อยๆแบบนี้เนี่ยมันดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายแล้วก็สำหรับอย่างคนที่อาจจะไม่ได้มีเวลาดูตัวรถเยอะตรงนี้คือมันก็จะสบายเราไปด้วยในตัวนะครับสวยครับปีสิบเก้านะแล้วก็ ราคาเนี่ยถูกที่สุดในประเทศ อ้าวอันนี้กล้าวัดได้เลย กล้าวัดได้เลยครับเราจะพูดในเรื่องตัวคุณภาพอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ใช่ เพราะว่าสำหรับอย่างบางท่านเขาอาจจะดูในเรื่องตัวราคาเป็นปัจจัยรองด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาราคาย่อมเยากับตัวรถปีสิบเก้าและเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้มานำเสนอให้มารองรับให้ มาให้เป็นตัวเลือกมาให้เป็นมุมมองมาให้เป็นความเพลิดเพลินนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดในอีกหนึ่งกรณีเราสามารถเอารถมา turn ได้นะครับเรายินดีรับ turn รถทุกรุ่นรถเก๋งรถกระบะรถตอนเดียวรถเจ็ดที่นั่งเอามา turn เป็นตัวนี้ได้ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราดูแล้วว่าปัจจุบันรถคันนั้นมันใช้งานตอบโจทย์กับเราได้ค่อนข้างที่จะน้อยหรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวการทำงานนิดหนึ่งเพราะนั้นมัน turn ได้หมดอยู่แล้วแน่นอนนะฮะตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า ราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อีกครั้งหนึ่งครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นต้นๆหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นรถปีเก่าไปแล้วนี่สิบเก้านะครับถ้าเกิดอย่างสิบสาม สิบสองเออว่าไปอย่างหนึ่งยังเป็นตัว ยู สาม อยู่ว่าไปอย่างหนึ่งเพราะนั้นอย่างแบบนี้เนี่ยเราได้รถปีสิบเก้าราคาถูกสุดในตลาดและอาจจะเป็น V-Cross อีกคันหนึ่งที่สวยที่สุดในอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ถามว่าใครมีไหมใครก็มีได้ครับแต่ถ้าเกิดต้องการมีมือสองที่เหมือนออกห้างป้ายแดงมากที่สุดใครจะมีล่ะ นอกเหนือสักจากว่าเรามีอ่าถูกต้องไหมฮะออกรถในเดือนนี้นะครับอันจัดให้ดูคลิปอันมานะจองสามร้อยพอจะไฟแนนซ์ผ่านคืนเงินจองครับจะไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองครับสำหรับคนที่ดูมาแล้วจริงๆรบกวนบอกด้วยว่าดูคลิปอันมามันจะได้เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าลูกค้า walk in มาหน้าร้านดุมดุมดุมเข้ามาไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามช่องทางออนไลน์อะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียวก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง standard เลยอันนี้คือมันง่ายๆจะต่อรองต่อรองไงพวกนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เซลล์เขาจัดการกันเองแต่ถ้าเกิดยังเป็นในคลิปอันยังแบบนี้อันก็จัดเต็มให้หมดทุกอนูนะครับคราวนี้เนี่ยอันจะให้ขับฟรีอีกเก้าสิบวัน ขับฟรีสูงสุดเก้าสิบวันครับหรือในระยะเวลาสามเดือนถัดมาฮะพอเรามีการขับฟรีเสร็จสับเรียบร้อยแล้วหมดของการขับฟรีแล้วเราก็จะช่วยผ่อนค่างวดนะครับช่วยผ่อนค่างวดตัวรถหกเดือนเดือนละ สองพัน บาทนะครับอย่างถัดมานะฮะมีน้ำมันให้เต็มถังเพราะนั้นเนี่ยอย่างสมมุติว่ามันเติมอยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าเต็มเราก็มีน้ำมันให้เต็มถังเลยนะครับและจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยออกรถง่ายๆกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้จัดส่งฟรีทั่วประเทศดอกเบี้ยเริ่มต้นครับเข้าเงื่อนไขรถโดนใจ สองจุดเก้าเก้า แต่ถ้าเกิดรู้ว่าและมั่นใจตัวเองเครดิตดีมันก็จะไปจบอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิต V-Cross ตัวนี้สามารถออกได้ทุกอาชีพสามารถออกได้ทุกรายได้สามารถออกได้ทุกจังหวัดเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจดูคลิปนี้จบแล้ว add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อมาเลยอันจะรอกับเจ้า V-Cross อยู่ที่นี่และเดี๋ยวยังไงเราจะมาเจอเจ้าของใหม่ในเร็ววันนี้แน่นอนและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ